สวัสดีค่ะอยู่กับแจมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแจมเนี่ยมากับรถมินิรถคู่ใจของแจม แล้วก็วันนี้แจมให้รู้สึกว่าตอนนี้รถมินิของแจมเนี่ยเรียกว่ามันขับแล้วมันไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่มันยางมันดูนิ่มๆมันดูย้วยๆยังไงก็ไม่รู้ก็เลยกำลังคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าออฟฟิศนะคะ ไปทำงานก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองแวะที่ปั๊มลองเช็คลมยางว่าลมยางเนี่ยเรียกว่าทั้งสี่ล้อเนี่ยอยู่ในที่คาบที่ปกติไหมถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวจะลองเติมลมยางนะคะและเดี๋ยววันนี้แจมก็จะพามาดูว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยการที่เราจะมาเติมลมยางเองเนี่ยมันยากหรือมันง่ายนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาถึงที่ปั๊มแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะคะว่ารถของแจมเนี่ยยางเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ลมยางเนี่ยมันพอหรือเปล่านะคะและเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะว่ารถแต่ละคันเนี่ยสามารถเช็คได้นะคะว่าลมยางเนี่ยควรเติมอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือเราจะเช็คได้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าตรงนี้จะมีเป็นป้ายบอกนะคะแต่จริงๆแล้วรถแต่ละรุ่นนะคะโอ้น้องแฮม
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i.
รถแต่ละรุ่นนะคะเรียกว่าตรงป้ายที่บอกเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะคะยังไงก็จะต้องลองดูนะคะว่าแต่ละคันอยู่ที่ไหนอย่างตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาชมใกล้ๆอันนี้ก็สำหรับนั่งสองนั่งสองนะคะหรือว่าจะเป็นนั่งสี่พร้อมกับสัมภาระก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะคะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเรียกว่าขนาดของยางหรือว่าประมาณว่าประเภทของยางที่เราใช้นะคะซึ่งวันนี้แจมก็จะเติมยี่สิบแปดนะคะแบบนั่งสี่พร้อมสัมภาระเพราะว่าเผื่อจะต้องเรียกว่าจะต้องใช้งานอะไรก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
Okay.
ก็คือเดี๋ยววันนี้เราแจมจะเติมที่ยี่สิบแปดนะคะสำหรับล้อหน้าและล้อหลังทั้งสี่ล้อเลยค่ะเดี๋ยวไงเราไปชมกันเลยนะคะว่าจะเติมยากแค่ไหนค่ะ แฮมจะไปทำงานด้วยกันใช่ไหม แต่ตอนนี้นะคะเราก็จะต้องมาดูที่ตู้กันนะคะ เมื่อกี้อย่างที่แจมบอกไปว่าแจมจะเติมอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดนะคะทั้งสี่ล้อตอนนี้ที่ตู้เนี่ยก่อนหน้านี้มีคนเขากดไว้อยู่ที่สี่สิบนะคะก็ต้องทำการลด ให้มันไปตรงที่เราจะใช้ก็คือยี่สิบแปด พอเราลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสายนี้ ตามไป กันเลย วิธีการเติมนะคะจริงๆก็ง่ายมากเลยเอาแค่เพียงหมุนหมุนเกลียว ตัวที่อุด ลมนะคะออกมาแล้วก็อันนี้ เสียบเข้าไปเลยค่ะ พอเสียบเข้าไปนะคะเห็นไหมคะตรงที่เครื่องมันจะขึ้นเป็นเลขนะคะก็คืออยู่ที่สิบแปดก็แสดงว่าลมยางของเรามีอยู่แค่สิบแปดนะคะพอตอนนี้เราจะเติมไปเรื่อยๆที่เราตั้งไว้ที่ยี่สิบแปดพอมันถึงยี่สิบแปดปุ๊บเขาก็จะขึ้นคำว่า N นะคะให้เรารู้ว่า เรียกว่าเติมถึงยี่สิบแปดที่เราต้องการแล้วพอเราเติมถึงปุ๊บเราก็ปิด ปิดให้แน่นนะคะเดี๋ยวลมออก ต่อไปไปที่ล้อหลังกันเลยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะล้อหน้าล้อหลังวันนี้เติมเท่ากันยี่สิบแปดค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยก็คือหมุน หมุนออกมานะคะแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ดูตรงนั้นค่ะว่าเท่าไหร่โอ้ข้างนี้มีประมาณสิบห้าไม่ก็สิบหกนะคะมองไม่ค่อยเห็นเราก็เติมเขา จนไปถึงยี่สิบแปดเลขที่เราต้องการเลยค่ะ พอถึงปุ๊บอย่างที่บอกนะคะก็จะขึ้น N ให้แล้วก็เอาออก แล้วก็ ปิด ไปกันเลยค่ะต่อไปไปอีกฝั่งฝั่งสุดท้ายนะคะ ไปกันที่ล้อสุดท้ายเลยนะคะบอกเลยว่าลมยางรถแจมเนี่ย เรียกว่า อ่อนทุกล้อเลยนะคะก็ไม่น่าละค่ะขับแล้วรู้สึกว่ามันยุบยุบย้อยๆแปลกๆนะคะก็ ต้องมาเติมกันหน่อยค่ะ ล้อสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเราเติมเสร็จนะคะเราก็ม้วนสายเก็บให้เรียบร้อยนะคะคนอื่นที่มาใช้เนี่ยจะได้ใช้ได้ง่ายๆนะคะไม่ อันนี้นะคะเราก็เติมลมยางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองขับรถกลับออฟฟิศคืนนี้ก่อนนะคะว่าตอนนี้รถเนี่ยยังจะนุ่มๆหรือว่ายังย้วยๆอยู่ไหมคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแจมเนี่ยก็เติมลมยางเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะกลับออฟฟิศกันเลยนะคะตอนนี้ที่เติมลมยางมาเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ารถเนี่ยเรียกว่า นิ่งขึ้นนะคะแบบไม่ย้วยๆไม่นิ่มๆไม่ยุบๆนะคะก็เดี๋ยวเราลองขับดูสัก พักหนึ่งนะคะว่ารถเราเนี่ยปกติไหมนะคะ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าการเติมลมยางเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแจมเป็นผู้หญิงเนี่ยแจมก็ไม่ค่อยเติมลมยางเองเท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าเติมลมยางยากแล้วก็แบบเหมือนเติมไม่เป็นแล้วไม่รู้ว่าต้องดูเท่าไหร่ว่าเราต้องเติมเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็เรียกว่าไปลองถามกับทางคุณพ่อมานะคะ ก็เลยลองมาเติมลมยางเองก็จริงๆแล้ววันนี้ก็เติมลมยางง่ายมากๆเลย ตอนนี้แล้วก็มาถึงที่ออฟฟิศแล้วนะคะ แล้วก็ที่ตอนนี้นะคะแจมก็เนี่ยกลับมาถึงที่ออฟฟิศของแจมแล้วนะคะ พร้อมกับไปเติมลมยางมาด้วยวันนี้ ตอนเช้าก่อนเข้าออฟฟิศยังไงนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะ จริง ๆ แล้วการเติมลมยางเนี่ยก็บอกเลยว่าเติมง่ายมากๆเลยนะคะ เติมเองเนี่ยไม่ยากเลยจริง ๆ แล้วก็ เรียกว่าทุกเลขเนี่ยเราสามารถดูได้ที่รถของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องไป search Google ให้ดูว่าเอ๊ะเว็บนี้เขียนเท่านี้เว็บนี้เขียนเท่านี้รถเรารุ่นอะไรต้องเติมเท่าไหร่นะคะ ที่รถของเราเนี่ยมีบอกไว้หมดเลยนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยก่อนเดินทางไกลหรือว่ารู้สึกว่าการขับรถรู้สึกรถเนี่ยขับไม่เหมือนเดิมไม่ปกตินะคะ ยังไงตรวจเช็คลมยางนะคะ เพราะจริงๆแล้วเรื่องยางเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ยังไงแล้ววันนี้แจมขอฝากคลิปนี้ของแจมนะคะ คลิปเติมลมยางเองไว้นะคะ ยังไงแล้วรอบหน้าจะมีคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรเกี่ยวกับรถนะคะ ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการด้วยใจ ต้องที่นิสสัน ที เค เอฟ ค่ะ